สวัสดีครับ ตอนเช้าๆวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด นะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาฮอดร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เปิดร้านตามปกตินะครับ เปิดร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแหมแบบนี้ยังมาหลายสักวันพี่น้อง เอาของใครก็ไอ ที่เอามาวางไว้เมื่อวานนี่ติดต่อผมกลับมาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่มี ของพี่ท่านหนึ่งเนาะมี เอฟ ฮอนมาสี่ใบ นะครับ ส่วนเทอร์โบแล้วก็กล่องแหลกนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะครับ อ่ะติดต่อมานะครับ ผม <laughs> ไม่มั่นใจว่าของใครเป็นของใครนะครับเอาวันนี้เปิดร้านตามปกตินะครับเมื่อเช้านี่บรรยากาศฝนตก ตกประมาณตีสี่ตีห้าโอ้ถือว่าตกแรงนะครับนี่ ตกแห้งเนี่ยพี่น้อง นี่แหละ นะครับ ช่วงฤดูหนาวแต่ฝนตกเนาะ อืมมันก็เป็นแปลกๆอยู่นะครับ ก็ยิ่งเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ พี่น้องหลายคนตากข้าวไว้อยู่ หน้าบ้านนะครับ อาจจะได้รับความกระทบ โอ้แต่ก็สู้ๆเด้อนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ผมก็สู้กันครับ เปียกเบิดกับตู้นี่ครับ <laughs> เปียกหมดเลยนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เปิดร้านตามปกติท่านไหนจะซื้อจะขายจะแลกจะเทิร์นนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนะครับ มีสินค้าของใหม่เข้ามาพอให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้ามาใหม่นะครับ วางอยู่ตรงนี้นะครับ ตู้ลำโพง เอฟ ฮอน สี่ใบของท่านไหนก็ติดต่อมาด้วยนะครับ มีเทอร์โบ อันนี้ไม่รู้ว่ามีดอกหรือไม่มีนะครับ กล่องแหลกหนึ่งชุดนะครับ ตู้ลำโพงซับเบสของเรา อันนี้ก็ขายแล้วนะครับ โอ้ สีระเบิดคือเป็นเม็ดดีแท้ โดนฝนเมื่อเช้านะครับผม อันนี้ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาท ลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ฝนตกบ่แห้งเลยครับพี่น้องครับ เมื่อคืนเมื่อเช้า ช่วงตีสี่ตีห้าเนาะ ตกประมาณ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ เมื่อคืนนี้ เอา วันนี้เปิดร้านตามปกตินะครับ รับแลกรับเทิร์นสินค้าเครื่องเสียง มือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรหน้าจอนะครับ อ่า มาติน เก้าพันเก้า เอ เจ เจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็อันนี้ คิว เอส ซี มือหนึ่งก็มือเบอร์สี่เก้าร้อย ขายเบอร์เอ็ดเก้าร้อยนะครับ เดิมดังใช้การปกตินะครับ ยังว่าท่านทำความสะอาดอยู่ครับพี่น้อง อา ซี สองพันสอง สภาพไมกิ๊กนี่มาแล้วครับ แปดพันห้าร้อยครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับ ไมกิ๊กเลย ปานมือหนึ่งนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท เอาเมื่อวานก็มาถึงร้านนี่ประมาณ เที่ยงคืนได้นะครับ โอ้กว่าจะมาถึงเนาะมันก็ไกลนะครับ <laughs> น้องกี้บุรีรัมย์นึกว่าใกล้ๆก็ไกลอยู่นะครับผม อ่ะ ท่านไหนจะขายจะซื้อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ส่วน เดี๋ยวจะมีมาอัปเดตนะครับ ตู้ลำโพงไม่ว่าจะเป็น สิบห้า นิ้ว ไอ้แล้วก็กล่อง rack นะครับ วันนี้กล่อง rack มาเยอะเลย นะครับ อยู่อยู่อยู่ท้ายรถนะครับ อยู่ท้ายรถยังไม่ได้เอาลงนะครับ เมื่อคืนเอาไปหลบฝน เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกในช่วงเช้า มันก็ตกจริงๆนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวนะครับ พระอาจารย์อยู่ที่วัดบ้านกูกาสิงนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ กรุณาได้โปรดนะครับ เอาเงินมาให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมาจ่ายค่าตู้ลำโพง ของลูกค้าที่เอาตู้มาขายให้ผมนะครับ ตอนนี้งบประมาณหมดแล้ว นะครับ เอาตู้ไปก็ตั้งแต่ โอ้ เข้าพรรษาว่าจะมาให้ออกพรรษาก็ยาวจนถึงมันจะปีใหม่แล้วครับ โอ้วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ออกพรรษามันก็เดือนกว่าแล้วนะครับ ผมก็ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ได้โปรดนะครับ เอามาให้ผมเนี่ย นะครับ ยังไง อ่ะประมาณนี้แหละนะครับ ผมวันนี้เปิดร้านตามปกตินะครับ สินค้าก็ มีให้ได้ชมได้นี้กันนะครับ ถ้าไหนจะขายจะซื้อเครื่องเสียงนะครับ ติดต่อมาเด้อนะครับ ถึงมาถึงมาถึงเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ เอา สู้กันต่อไปครับผม